งานนี้ให้จับตาดูได้เลยนะครับสำหรับบิ๊กเซอร์ไพรส์ของพลเอกประยุทธ์ ที่ผ่านมาเราพูดบิ๊กเซอร์ไพรส์ของกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรไปเยอะแล้วนะครับแต่รอบนี้ผมยุคลขออนุญาตใช้คำนิยามนี้กับบิ๊กเซอร์ไพรส์ของพลเอกประยุทธ์ที่ระบุว่าเตรียมจะแจกของขวัญปีใหม่ ให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับคำว่าของขวัญปีใหม่ที่ว่านี้คงไม่เหนือไปกว่าการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะของการแจกเงิน แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ขึ้นชื่อว่าเป็นของขวัญแล้วก็มันต้องไม่ธรรมดา ล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีก่อนเข้าประชุมสบคสบสขออนุญาตสบสเป็นศูนย์เศรษฐกิจโควิดนะครับ ก็ยอมรับกับสื่อมวลชนแล้วว่าจะมีการต่อเฟส 2ของคนละครึ่ง แน่นอนนะครับส่วนเงินที่จะเพิ่มขึ้นมานั้นมีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ 4,500 บาท จากเดิมที่เคยให้ 3,000 บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่เมื่อบอกว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ ของขวัญปีใหม่จากพลเอกประยุทธ์มันต้องมาดูเป็นแพ็กเกจครับ 1ก็คือโครงการคนละครึ่งที่จะมีเฟส 2และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มเงินเป็น 4,500 บาท 4,500 บาทถ้าแจกทุกคนอีกรอบหนึ่งก็ ดูว่าจะนับอยู่ที่10 ล้านหรือเปล่าถ้า10 ล้านคนก็ใช้เงินอีก 45,000 ล้าน 45,000 ล้านนะครับ ถ้าเอา10 ล้านคนเหมือนเฟสแรกนะครับหรือเฟสแรกคนที่ได้ไปแล้ว 3,000 จะได้เหลือ 1,500 ตามรายงานข่าวหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะว่าต้องมีการประชุมตอนบ่าย 2อีกรอบหนึ่งผมเอาข่าวด่วนมารายงานก่อน อันที่สองเนี่ยก็คือเราเที่ยวด้วยกัน เราเที่ยวด้วยกันรัฐบาลก็ควัก ช่วย ให้คนไปเที่ยว นะครับอันนี้ก็ต้องใช้งบประมาณอีก ก็น่าจะหลายร้อยหลายพันล้านแน่นอนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกรณีของการช็อปดีมีคืนนั่นก็คือการลดหย่อนภาษี ช็อปดีมีคืนก็คือการลดหย่อนภาษีมันก็ถือว่าเป็นการสูญเสียรายได้ที่จะเข้ารัฐมันก็ไม่ต่างอะไรไปกับการใช้เงินออกไปนะครับเพราะว่าขาดรายได้และอีกอันหนึ่งพี่น้องที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านรอฟังเลยนะครับเพราะ มันมีเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจ ที่สบสเขาจะคุยกันและถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย ซึ่งถ้าจะให้มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการให้เงินเพิ่ม จากภาพรวมวิธีคิดของรัฐบาลในยุคโควิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจคือการแจกแหลกนะครับ ด้านหนึ่งผู้บริโภคร้านค้าชอบอยู่แล้วเพราะอยู่ๆเงินมันเข้ากระเป๋ามันเป็นหลัก เศรษฐศาสตร์เลยจะพูดให้มันดูมีวิชาการหน่อยมันเป็นหลักธรรมดาใครจะไม่ชอบครับอยู่ๆมีคนเอาเงินมาให้ จะให้5 บาท10 บาท100 บาท150เนี่ยให้กี่บาทเนี่ยของฟรีใครก็ชอบนึกออกไหมครับ นี่คือสิ่งรัฐบาลทำมาโดยตลอดแต่สิ่งที่ผมต้องเน้นย้ำก็คือไอ้เงินที่เอามาแจกกันเนี่ยนะครับเอามากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันคือเงินกู้นะครับ มันคือเงินกู้ล้วนๆ จริงๆก็ต้องสะท้อนกลับไปยังรัฐบาลเหมือนกันนะครับว่าแจกเก่ง เข้าใจครับว่ามันมีความจำเป็นแต่แจกเก่งต้องโชว์ศักยภาพในการหาเงินบ้าง ต้องโชว์ขีดความสามารถคนที่เขาเป็นผู้นำคนเนี่ยนะครับต้องคิดอะไรได้มากกว่าคนทั่วไปคิด มันต้องมีความหวือหวามันต้องมีเซอร์ไพรส์สิ่งที่ประชาชนเนี่ยต้องใช้คำว่าโอ้โหผู้นำของเราคิดได้ยังไง คือตอนนี้วิธีคิดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ และตัวของพลเอกประยุทธ์และทีมเศรษฐกิจก็คือกู้มาแจกอย่างเดียวเลย เรายังไม่เห็นการใช้ความชาญฉลาดในการ หาเงินหาทอง กู้มาแจก มันทำง่าย แล้วก็เป็นหนี้พร้อมกันทั้งประเทศ ได้กระตุ้นเศรษฐกิจก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายมันก็เป็นหนี้แต่สิ่งที่คนไทยผมเชื่อว่าเราต้องการจากผู้นำก็คือศักยภาพในความเฉลียวฉลาด ที่สามารถคิด สามารถทำสามารถสร้างความแตกต่าง ซึ่งในที่นี้ก็คือการหาเงิน เรายังไม่ได้เห็นว่ารัฐบาลจะโชว์ วิชั่นในการหาเงิน มาช่วยคนไทยโดยไม่ต้องกู้เนี่ย ได้อย่างไร ได้อย่างไร นี่แหละครับบิ๊กเซอร์ไพรส์ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ และเชื่อเหลือเกินครับว่าปีใหม่นี้จะมีโครงการตามที่ผมว่ามานี่แหละจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ